หลังจากที่หายไปนานถึง 9 ปี ก็อตซิลล่า การกลับมาของราชาไคจู วันนี้ทางเราจะพาไปชมจุดกำเนิดและเรื่องราวของก็อตซิลล่าในยุคเฮเซ รูปร่างหน้าตาของเฮเซก็อตซิลล่าส่วนใหญ่จะสอดคล้องกันตลอดการปรากฏตัวในภาพยนตร์ แม้ว่าการออกแบบเริ่มต้นใน The Return of Godzilla จะดูแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดจากการออกแบบช่วงหลังๆที่ตามออกมา เฮเซก็อตซิลล่าไม่ได้คงบุคลิกดั้งเดิมของก็อตซิลล่าตัวที่ 2 เอาไว้ แต่กลับไปใช้บุคลิกที่ชั่วร้ายของก็อตซิลล่าตัวแรก ที่เน้นการทำลายล้างมากกว่าการช่วยเหลือ ก็อตซิลล่าถูกเปลี่ยนให้กลายเป็น anti-hero ช่วงหลังได้มีการให้ก็อตซิลล่าคอยเลี้ยงดูสมาชิกใหม่ ที่ถูกเรียกว่า ก็อตซิลล่าจูเนียร์ ทางเราจะมาเริ่มกันที่ The Return of Godzilla ผู้ชมทราบไหมครับว่า The Return of Godzilla ชื่อทางภาษาญี่ปุ่นก็คือโกจิระ เพื่อเป็นการเคารพภาคแรกสุดที่ใช้ชื่อเดียวกัน The Return of Godzilla เป็นภาพยนตร์โทคุซัตสึไคจูที่ฉายในปี 1984 กำกับโดยคุณโคจิ ฮาชิโมโตะ และเขียนบทโดยคุณฮิเดอิจิ นางาฮาระ story โดยคุณโทโมยุกิ ทานากะ พร้อมเทคนิคพิเศษโดยคุณเทรุโยชิ นากาโนะ ผลิตโดยโทโฮพิกเจอร์และโทโฮเอโซ เป็นภาคที่ 16 ของซีรีส์ก็อตซิลล่า และเป็นภาคแรกในซีรีส์ของยุคเฮเซ ภาพยนตร์เรื่องนี้ออกฉายในโรงภาพยนตร์ในประเทศญี่ปุ่น โดยโทโฮเมื่อวันที่ 15 ธันวา ปี 1984 นับว่าเป็นการ reboot แฟรนไชส์ก็อตซิลล่าหลังจากปี 1954 โดยทางทีมงานต้องการที่จะพากลับไปสู่รากเหง้าที่มืดมนและจริงจังยิ่งขึ้นของซีรีส์ก็อตซิลล่าที่ไม่ต้องไปเป็นมิตรกับมนุษย์ The Return of Godzilla เป็นเรื่องราวที่ก็อตซิลล่าได้ตื่นขึ้นมาจากการปะทุของภูเขาไฟ บนเกาะไดโคคุ และได้เข้าจู่โจมเรือประมงของญี่ปุ่น และเรือดำน้ำของทางโซเวียต ก็อตซิลล่าได้มุ่งตรงไปที่ญี่ปุ่นเพื่อกินรังสีจากเตาปฏิกรณ์ เรื่องราวในภาคนี้จะสอดแทรกเนื้อหาเกี่ยวกับสงครามเย็น เมื่อทางญี่ปุ่นได้รับรู้ถึงการปรากฏตัวของก็อตซิลล่า จึงได้นำเอาซูเปอร์เอ็กซ์อุปกรณ์ต่อต้านอาวุธนิวเคลียร์ มาใช้ต่อสู้กับก็อตซิลล่า จนมันได้พ่ายแพ้ไป ไม่นานความขัดแย้งที่เกิดจากโซเวียตที่ต้องการปล่อยนิวเคลียร์ใส่ก็อตซิลล่าได้มุ่งมาทางญี่ปุ่น อเมริกาจึงได้ยิงขัดขวางจนทำให้นิวเคลียร์2ลูกชนกัน จนเกิดเป็นพายุรังสี จึงทำให้ก็อตซิลล่าตื่นขึ้นมาและจัดการกับซูเปอร์เอ็กซ์ ก็อตซิลล่าได้มุ่งตรงไปที่ภูเขามิฮาระ มันได้ติดกับดักระเบิดที่ล่อไว้จนมันตกลงไปในปล่องภูเขาไฟ เป็นการจบภาค The Return of Godzilla Godzilla vs Biollante ออกฉายเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม ปี 1989 กำกับและเขียนบทโดยคุณคาซึกิ โอโมริ story โดยคุณชินิจิโร่ โคบายาชิ พร้อมเทคนิคพิเศษโดยคุณโคอิจิ คาวาคิตะ เป็นภาคที่ 17 ในซีรีส์ Godzilla และเป็นภาคที่ 2 ในยุคเฮเซ ดำเนินเนื้อเรื่องต่อจากจุดที่ The Return of Godzilla ค้างไว้ หลังจากที่ Godzilla เข้าโจมตีที่โตเกียว เซลล์ของมันได้กลายเป็นแหล่งข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ ที่เป็นที่ต้องการของรัฐบาล และองค์กรก่อการร้าย Biomeasure ที่ต่อสู้เพื่อแย่งชิงกัน 5 ปีต่อมา ดร.เกนิชิโร่ ชิรากามิ ใช้ตัวอย่างจาก G-Cell เพื่อพยายามรักษาเซลล์ของลูกสาวที่เสียชีวิตของเขาไว้ในดอกกุหลาบ ซึ่งเป็นการสร้างไคจูบิโอลันเต้ ลูกผสมโดยไม่ได้ตั้งใจ นอกจากนี้ทางผู้ก่อการร้ายได้เรียกค่าไถ่ส่งผลให้ก็อตซิลล่าได้รับการปล่อยตัวจากภูเขามิฮาระ ในขณะที่ JSDF เตรียมที่จะต่อสู้กับก็อตซิลล่าด้วยอาวุธชุดใหม่ ก็อตซิลล่าก็ได้เดินทางมาบรรจบกับที่อยู่ของบิโอลันเต้ที่ทะเลสาบอาชิ ผลของการต่อสู้ยกแรก ก็อตซิลล่าได้รับชัยชนะจึงกลับลงทะเลไป ส่วนบิโอลันเต้ได้รับความเสียหายจาก Atomic Breath จนไหม้และสลายกลายเป็นละอองลอยไปบนท้องฟ้า ก็อตซิลล่าได้มุ่งหน้ากลับมาที่ญี่ปุ่นเพื่อเพิ่มพลังงานให้ตัวมันเอง และได้เข้าปะทะกับหน่วย JSDF ที่ใช้อาวุธ ANEB โจมตีใส่ก็อตซิลล่า แต่ผลของอาวุธก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ทันใดนั้นเอง สปอร์ของบิโอลันเต้ก็โปรยปลายลงมาจากท้องฟ้า ทำให้บิโอลันเต้โผล่ออกมาจากใต้ผืนดิน ในร่างสุดท้าย สองไคจูได้เข้าห้ำหั่นกัน บิโอลันเต้ได้ปล่อยกรดใส่ก็อตซิลล่า จนสุดท้ายก็อตซิลล่าได้ใช้ Atomic Breath โจมตีสวนกลับไป ก็อตซิลล่าที่ได้รับความเสียหายจำนวนมาก จึงหันหลังกลับลงทะเลและสลบไป ในส่วนของบิโอลันเต้ที่ได้รับความเสียหาย จึงสลายกลายเป็นละอองลอยไปบนอวกาศ เจ้าก็อตซิลล่าได้ตื่นขึ้นและมุ่งหน้าลงสู่มหาสมุทร Godzilla vs King Ghidorah ออกฉายเมื่อวันที่ 14 ธันวาคม ปี 1991 กำกับและเขียนบทโดยคุณคาซึกิ โอโมริ พร้อมด้วยเทคนิคพิเศษโดยคุณโคอิจิ คาวาคิตะ เป็นภาคที่ 18 ในซีรีส์ Godzilla และเป็นภาคที่ 3 ในยุคเฮเซ ก็อตซิลล่าปะทะคิงกิโดราได้นำเอาคิงกิโดราศัตรูตัวฉกาจของก็อตซิลล่ากลับมาอีกครั้งสำหรับภาพยนตร์ชุดเฮเซเรื่องใหม่ ก็อตซิลล่าที่ยังคงอ่อนแอจากแบคทีเรียต่อต้านพลังงานนิวเคลียร์ และหลังจากการต่อสู้กับบิโอรันเต มันยังคงนอนสงบนิ่งอยู่ในทะเลญี่ปุ่น นานเป็นเวลาเกือบ 2 ปี อย่างไรก็ตาม นักเดินทางข้ามเวลากลุ่มหนึ่งจากปี 2204 มาถึงที่ประเทศญี่ปุ่น และเตือนว่าก็อตซิลล่าจะกลับมาทำร้ายประเทศญี่ปุ่นในไม่ช้า เพื่อป้องกันสิ่งนี้ พวกเขาได้ทำภารกิจในปี 1944 เพื่อกำจัดก็อตซิลล่า จึงได้นำเอาก็อตซิลล่าซอรัสออกจากเกาะลากอส ก่อนที่มันจะกลายพันธุ์เป็นก็อตซิลล่า โดยการทดสอบระเบิด H-bomb ของแคสเทิลบาโว อย่างไรก็ตาม นักเดินทางข้ามเวลา มีเป้าหมายอื่นแฝงเอาไว้ โดยทิ้งสิ่งมีชีวิต 3 ตัวไว้แทน นั่นก็คือพวกโดแรดซึ่งพวกมันได้รับผลของระเบิด จนกลายร่างเป็นคิงกิโดราผู้น่าสะพรึงกลัว ขณะที่คิงกิโดราสร้างความเสียหายและความหวาดกลัวให้กับญี่ปุ่น รัฐบาลได้คิดแผนสุดท้ายเพื่อสร้างก็อตซิลล่าขึ้นมาใหม่ ด้วยเรือดำน้ำนิวเคลียร์ แต่กลับกลายเป็นว่าจริงๆ แล้วก็อตซิลล่าไม่ได้ถูกลบไปจากประวัติศาสตร์อย่างที่คิด หลังจากถูกย้ายไปใต้มหาสมุทร มันได้ดูดซับพลังงานนิวเคลียร์ที่อยู่บริเวณนั้นจนกลายเป็นก็อตซิลล่าที่มีพลังมากขึ้นไปอีก ก็อตซิลล่าได้เข้าต่อกรกับคิงกิโดราจนสามารถเด็ดหัวตรงกลางออกได้ คนจากโลกอนาคตได้มีการหักหลังกัน และได้นำเอาร่างของคิงกิโดราไปดัดแปลงให้กลายเป็นเมกะคิงกิโดราและส่งกลับมาต่อกรกับก็อตซิลล่าที่ออกอาละวาดญี่ปุ่นอยู่ เมกะคิงกิโดราที่ได้ต่อสู้กับก็อตซิลล่าจนได้รับความเสียหายจำนวนมาก จึงได้จับตัวก็อตซิลล่าบินไปปล่อยแถวมหาสมุทรพร้อมตัวมันเอง ให้จมลงไปใต้ก้นสมุทรพร้อมกัน Godzilla vs Mothra เป็นภาพยนตร์โทคุซัตสึไคจู ออกฉายเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม ปี 1992 กำกับโดยคุณทาคาโอะ โอคาวาระ และเขียนบทโดยคุณคาซึกิ โอโมริ พร้อมเทคนิคพิเศษโดยคุณโคอิจิ คาวาคิตะ เป็นภาคที่ 19 ในซีรีส์ก็อตซิลล่า และเป็นภาคที่ 4 ในยุคเฮเซ ก็อดซิลล่าปะทะมอธราหลังจากประสบความสำเร็จในบ็อกซ์ออฟฟิศของ Godzilla vs King Ghidorah ก็อตซิลล่าปะทะมอธรานั้นได้นำเอาไคจูที่โด่งดังที่สุดของทางโทโฮกลับมา นั่นก็คือมอธราผีเสื้อยักษ์ หลังจากอุกกาบาตพุ่งชนโลก ทางก็อดซิลล่าและปีศาจโบราณที่รู้จักกันในชื่อของแบทราก็ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นอีกครั้ง แฟรี่แฝดตัวจิ๋วที่ถูกเรียกว่าคอสมอสปรากฏตัวขึ้น เพื่อเตือนมนุษยชาติถึงอันตรายที่เกิดจากแบทราและอนุญาตให้ส่งไข่ของมอธราไปยังญี่ปุ่น ระหว่างทางขนส่งถูกจู่โจมโดยก็อดซิลล่าทำให้มอธราต้องฟักออกมาจากไข่และปกป้องตัวมันเอง เมื่อแบทรามาถึง มันจึงกลายเป็นการต่อสู้ของ3ไคจู ที่แต่ละตัวตั้งใจจะทำลายล้างกันเอง สิ่งนี้จบลงด้วยการประลองในศึกสุดท้ายในโยโกฮาม่า ระหว่างก็อดซิลล่า มอธราและแบทรา ผีเสื้อยักษ์ทั้งสองต้องร่วมมือกันเพื่อเอาชนะก็อดซิลล่า แม้สุดท้ายแบทราจะถูกก็อดซิลล่าจัดการ แต่มอธราก็ได้ทำการผนึกก็อดซิลล่าไว้ และบินจากโลกนี้ไป Godzilla vs Mechagodzilla ออกฉายเมื่อวันที่ 11 ธันวาคม ปี 1993 เป็นภาคที่ 20 ในซีรีส์ก็อดซิลล่าและเป็นภาคที่ 5 ในยุคเฮเซ ก็อดซิลล่าปะทะเมกากอดซิลล่าหลังจากประสบความสำเร็จในการคืนชีพคิงกิโดราและมอธราในภาพยนตร์ 2 เรื่องก่อนหน้านี้ ก็อดซิลล่าปะทะเมกากอดซิลล่าได้นำเอาไคจู Big Five 2 ตัวสุดท้ายของทางโทโฮ อย่างเมกากอดซิลล่าและโรแดนกลับมา เพื่อตอบโต้ภัยคุกคามที่เกิดจากก็อดซิลล่า ศูนย์ตอบโต้ก็อดซิลล่าแห่งสหประชาชาติ ได้สร้างอาวุธต่อต้านก็อดซิลล่าขั้นสูงสุดอย่างเมกากอดซิลล่าขึ้นมา บนเกาะที่มีรังสีปนเปื้อน นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบไข่ของโรแดน ที่มีสภาพสมบูรณ์ แต่ถูกจู่โจมโดยไฟเออร์โรแดนที่เฝ้าไข่อยู่ก็อดซิลล่าที่ได้มาถึงและต้องการที่เอาไข่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ใช้จังหวะนี้หนีไปพร้อมกับไข่ ในขณะที่ก็อดซิลล่าและโรแดนเข้าต่อสู้กัน เมื่อไข่ฟักออกมาดันเป็นลูกของก็อดซิลล่าซอรัสแทนที่จะเป็นของโรแดน จีฟอร์สตั้งใจที่จะใช้ทารกเป็นเหยื่อล่อ เพื่อล่อให้ก็อดซิลล่าไปที่เกาะโอกาซาวาระ ซึ่งมีเมกากอดซิลล่ารอต่อสู้กับก็อดซิลล่าอยู่ อย่างไรก็ตาม โรแดนได้เข้ามาขวางแผนการที่นำรถบรรทุกขนเบบี้ก็อดซิลล่าทำให้เกิดการต่อสู้ในศึกครั้งสุดท้ายระหว่างตัวก็อดซิลล่าปะทะเมกากอดซิลล่าใกล้อ่าวมาคุฮาริ ในการต่อสู้ก็อดซิลล่าได้รับความเสียหายจำนวนมาก ถึงขั้นเกือบตาย โรแดนที่เห็นแบบนั้นจึงได้เข้ามาช่วยไว้ จนเอาชนะเมกากอดซิลล่าได้ Godzilla vs Space Godzilla ออกฉายเมื่อวันที่ 10 ธันวาคม ปี 1994 เป็นภาคที่ 21 ในซีรีส์ก็อดซิลล่าและเป็นภาคที่ 6 ในยุคเฮเซ ก็อดซิลล่าปะทะสเปซก็อดซิลล่า จีเซลถูกส่งขึ้นไปในอวกาศ ได้กำเนิดเป็นสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์สเปซก็อดซิลล่าผู้ซึ่งตั้งใจที่จะทำลายก็อดซิลล่าและยึดครองโลกด้วยตัวของมัน ในขณะเดียวกัน หน่วย G-Force ก็ได้สร้างหุ่นยนต์ที่ได้เอาชิ้นส่วนเดิมจากเมกากอดซิลล่ามาดัดแปลงและพัฒนาเป็นหุ่นยนต์ที่ใช้ต่อต้านก็อดซิลล่า นั่นก็คือโมเกล่า อย่างไรก็ตาม ทางหน่วยต่อต้านก็อดซิลล่าได้พบเห็นการมาของไคจูอวกาศ และไม่สามารถหยุดการเข้าใกล้โลกได้ สเปซก็อดซิลล่าได้มาถึงยังโลก และสามารถเอาชนะก็อดซิลล่าได้ จากนั้นได้ทำการเปลี่ยนเมืองฟุกุโอกะให้กลายเป็นป้อมปราการคริสตัลขนาดใหญ่ และได้จับเอาตัวก็อดซิลล่าจูเนียร์มาขังไว้ในคริสตัล ก็อดซิลล่าได้ต่อสู้เคียงข้างกับโมเกล่าเพื่อเอาชนะร่างโคลนต่างดาวของมัน แม้จะมีพลังมหาศาลแต่ก็แพ้ให้กับการร่วมมือกันของมนุษย์และก็อดซิลล่า ก็อดซิลล่า vs เดสทรอยา ออกฉายเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม ปี 1995 เป็นภาคที่ 22 ของซีรีส์ก็อดซิลล่า ก็อดซิลล่าปะทะเดสทรอยาภาคสุดท้ายของซีรีส์เฮเซ เดิมทีตั้งใจจะให้เป็นภาพยนตร์ก็อดซิลล่าเรื่องสุดท้าย ที่ผลิตโดยโทโฮในศตวรรษที่ 20 หลังจากการระเบิดของตะกอนยูเรเนียมใต้เกาะบาส ก็อดซิลล่าก็ได้กลายร่างเป็นเบอร์นิ่งก็อดซิลล่าที่ทรงพลังยิ่งขึ้นไปอีก อย่างไรก็ตาม ตัวก็อดซิลล่าก็กลายเป็นเหมือนเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่พร้อมจะระเบิดและทำลายล้างโลกได้ทุกเมื่อ ยิ่งไปกว่านั้น การก่อสร้างของโตเกียวเบย์อควาไลน์ได้ปลุกฝูงสัตว์จำพวกพายเคมเบรียน ที่กลายพันธุ์โดยออกซิเจนเดสทรอยเออร์ที่ใช้สังหารก็อดซิลล่าตัวแรกในปี 1954 เมื่อสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กได้พัฒนาจนเติบโต และรวมตัวกันกลายร่างเป็นไคจูขนาดใหญ่ ที่ถูกเรียกว่าเดสทรอยา ความหวังเดียวของมนุษยชาติก็กลายเป็นการให้เดสทรอยานั้นต่อสู้กับก็อดซิลล่าและหวังว่ามันจะสามารถฆ่าก็อดซิลล่าลง ก่อนที่ตัวก็อดซิลล่าจะเกิดการระเบิดและทำลายล้างโลก แต่เดสทรอยาก็ใช่ว่าจะให้ความร่วมมือกับมนุษยชาติ เพราะมันต้องการที่จะทำลายชีวิตอื่นๆไปด้วย ทั้งการฆ่าก็อดซิลล่าจูเนียร์ การโจมตีใส่พวกมนุษย์หรือทำลายตึกอาคารต่างๆ ช่วงสุดท้ายนี้เองก็อดซิลล่าได้จัดการกับเดสทรอยา แต่ก็ไม่สามารถหยุดการหลอมละลายของตัวมันได้ มันได้มีอุณหภูมิสูงและร้อนถึงจุดสูงสุด และได้ตายลงไป แต่รังสีของมันได้ส่งต่อไปให้กับก็อดซิลล่าจูเนียร์ให้กลายเป็นราชาตัวใหม่ เป็นการจบภาคก็อดซิลล่าในยุคของเฮเซ เริ่มด้วย Super X อุปกรณ์ต่อต้านอาวุธนิวเคลียร์ ที่รูปร่างหน้าตาจะคล้ายกับต้นแบบที่ออกมาในภาพยนตร์ บิโอลันเต้ หน้าตาในช่วงแรกของบิโอลันเต้จะแตกต่างจากในภาพยนตร์อย่างที่เห็นในตอนแรก ตั้งแต่การออกแบบดอกกุหลาบสองขา ร่างที่มีสี่ขา หรือร่างที่ดูเหมือนแมลง จนถึงขั้นแปลกประหลาด ในส่วนคอนเซปต์ของก็อดซิลล่าซอรัสจะมีการออกแบบสีที่แตกต่างกันออกไป ในส่วนของคิงกิโดราจะเน้นไปที่ร่างเมกะ ที่มีดีไซน์ออกมาทั้งในรูปแบบที่แตกต่างและเหมือนในภาพยนตร์ ดีไซน์ที่ดูเท่ หรือมีความแปลกประหลาด และยังมีในส่วนของโดแรดที่มีหน้าตาเหมือนหนูหรือมังกรขนาดเล็ก มอทธาถึงจะออกแบบมาแต่ก็ไม่ต่างจากเดิมมาก แต่ถ้าเป็นของแบรทธาจะมีร่างตัวอ่อนที่ดูเหมือนหนอนชาเขียวหรือแมลงหุ้มเกราะ ในร่างตัวเต็มวัยมีตั้งแต่รูปลักษณ์ที่คล้ายตั๊กแตนหรือไคจูที่มีส่วนผสมของก็อดซิลล่าและแมลง เมกากอดซิลล่ารูปร่างที่ถูกปรับให้ดูทันสมัยกว่าในยุคโชวะ ทางการติดอาวุธ ร่างที่ดูมีองค์ประกอบจำนวนมาก ดีไซน์ที่ดูสวยขึ้น ไฟเออร์โรแดนถูกปรับเปลี่ยนดีไซน์ให้ดูมีความคล้ายไดโนเสาร์มากขึ้น รูปร่างที่เหลือก็คล้ายกับที่เห็นในภาพยนตร์ เบบี้ก็อดซิลล่าหรือก็อดซิลล่าจูเนียร์ที่ได้ดีไซน์ออกมาให้น่ารัก แต่ก็มีดีไซน์หนึ่งคล้ายกับไดโนเสาร์จำพวกทีเร็กซ์ สเปซก็อดซิลล่าการออกแบบช่วงแรกทำให้เห็นถึงร่างแปลกประหลาดมากมาย ทั้งแตกต่างจากภาพยนตร์เป็นอย่างมาก แต่บางร่างก็มีดีไซน์ที่ดูเท่ และเป็นเอกลักษณ์ของมัน โมเกรารูปร่างที่ถูกดีไซน์ใหม่ให้ออกมาดูดีกว่าภาคเก่า และยังสามารถเปลี่ยนร่างได้ แต่บางร่างก็ดูเหมือนหลุดออกมาจากกันดั้ม เดสทรอยาเป็นไคจูที่มีการออกแบบหลายร่างตั้งแต่คล้ายสัตว์เลื้อยคลาน จำพวกไดโนเสาร์คอยาว ลักษณะที่คล้ายกับพวกปู ทุกดีไซน์ที่ออกแบบมาล้วนออกแบบมาให้น่าเกรงขามสมกับเป็นคู่ปรับตัวสุดท้ายของก็อดซิลล่าในยุคเฮเซ ในส่วนของความสามารถของก็อดซิลล่าในยุคเฮเซ ลำแสง Atomic Breath ท่าประจำตัวของราชา Nuclear Blast ที่ปล่อยรังสีเพื่อผลักศัตรูที่เข้ามาประชิดตัว ความทนทานและความสามารถทางกายภาพ สะเทินน้ำสะเทินบกและสติปัญญา ในภาคนี้เองเราจะเห็นถึงจุดอ่อนได้ตั้งแต่ The Return of Godzilla ที่แพ้ให้กับ Super X ที่ใช้ missile แคดเมียมเข้าไปในปากของ Godzilla และสิ่งนี้มีผลทำให้หัวใจหยุดเต้นชั่วคราว และทำให้มันหมดสติลง ใน Godzilla vs Mechagodzilla มีการเปิดเผยว่า ก็อตซิลล่านั้นมีสมองส่วนที่ 2 อยู่ในกระดูกสันหลัง โดยซูเปอร์เมกาก็อตซิลล่าสามารถทำให้มันเป็นอัมพาตได้ตั้งแต่เอวลงไป โดยทำลายสมองส่วนนั้น อย่างไรก็ตามสมองส่วนที่ 2 ของมันก็ได้รับการฟื้นฟูโดยไฟเออร์โรแดน และภาพยนตร์เรื่องอื่นๆ ดูเหมือนจะเพิกเฉยต่อจุดอ่อนนี้ อาวุธที่มนุษย์สร้างขึ้นอีกเพียงชนิดเดียว ที่แสดงให้เห็นว่าสามารถต่อสู้กับก็อตซิลล่าได้ นั่นก็คือ Anti-Nuclear Energy Bacteria หรือ ANEB ของดร.ชิริกามิ ANEB เป็นแบคทีเรียพิเศษที่ดัดแปลงพันธุกรรมมาจาก G-Cell ของก็อตซิลล่า ANEB สามารถลดกัมมันตภาพรังสีภายในร่างของก็อตซิลล่าได้ จนถึงจุดที่ทำให้มันต้องจำศีลในทะเลเป็นเวลา 2 ปี และนี่ก็คือแฟ้มข้อมูลของก็อตซิลล่าในยุคเฮเซ ในคลิปต่อไป เราจะมาต่อเกี่ยวกับก็อตซิลล่าในยุคมิเลเนียม โปรดช่วยกดปุ่ม Subscribe กดถูกใจและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราที่ Owl File เอาแฟ้มใหม่มาให้คุณผู้ชมอีกนะครับ